เซจีจืสวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ชีตได้รับการส่งไม้ต่อจากคุณเซบ้านพิเศษหรือว่าเซบ้านเมตร8นั่นเองนะคะ โดนตีไปเนี่ยไม่หรอกใช่ โดยที่ได้ไม้ต่อที่ส่งมาเนี่ยเป็นตัวนอนหนูเพราะงั้นชีจะต้องร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยนอนหนูเนาะชีก็เลือกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ <coughs> น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานยะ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 น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนแต่แข้งยาวเมื่อแรงฟันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการไม่ปอน้องนั้นแม่ต้องการจะคอยกะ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  โอเคสำหรับจบกันไปแล้วนะคะน้องเป็นสาวของเจน ลงท้ายด้วยคำว่าคอยเพราะอย่างนั้นจะเป็นคอควายเพราะงั้นชี้ส่งต่อให้กับอาซากิกาเนะมามิและโรคุนะคะ ฝากด้วยนะจ๊ะ